ถามงี้ก่อนเลย Fantastic Four กับ Superman อะไรน่าดูอะกัน
ยังกล้าถามเนาะ
<laughs> คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์
วันไหนพี่ไม่ได้หน้าแตกนี่พี่จะนอนไม่หลับหรือยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ถามเฉยๆอยากรู้ แล้วคือประเด็นที่ผมถามคือ มันเข้าเดือนเดียวกันด้วย แบบเหมือนคนละอาทิตย์เอง
อืม เปโดรปาสคาลเวเนซ่าเคอร์บี้กับไอ้หล่อกางเกงในแดงพี่ต้องคิดอีกเหรอ
<laughs> เฮ้ยไปตัวโอ้โหไปโอ้โห F4 เยอะเหมือนกันเว้ย F4 เยอะเหมือนกันเว้ย F4 เยอะเหมือนกันเว้ย
กูบอกแล้วพี่
มันอารมณ์แบบคือเหมือนซุปเข้าอาทิตย์นี้ แล้วเว้นอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งมัน F4 เลยอ่ะอย่างนั้นเลยอ่ะมันสู้กันแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้
พี่คือถ้าเป็นคนอื่นช่องอื่นเขาถามผมว่ามันโคกออกมาถั่วๆเว้ยแต่พอเป็นพี่ถามอ่ะคือคำว่า GUNN มันเขียนบนหน้าผากพี่อ่ะ
เอางี้เอางี้ ส่วนตัวผมอะอยากดูทั้งคู่เลยคำถามเนี่ยหนักใจสำหรับกูเหมือนกันจริงๆแล้วที่ถามก็คือผมเลือกไม่ได้เว้ยที่ผมถามอะ